สมองทำงานอย่างไรเมื่อเราเกิดอาการซึมเศร้าตัวจริงที่เป็นโรคนะครับนะโรคซึมเศร้าที่เรียกว่า Major Depressive Disorder ในทางการแพทย์เราเนี่ยเรามีการตรวจพบการเปลี่ยนแปลงในสมองจริงๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดยหลักฐานการตรวจพบตรงนี้เนี่ยเรามีการตรวจสอบกันตั้งแต่ปี 2022 แล้วก็ 2024 นะครับ ด้วยการตรวจ Functional MRI ครับ เป็นการตรวจด้วยคลื่นสนามแม่เหล็กผ่านเข้าไปในสมองด้วยการตรวจการทำงานด้วยนะครับ วิธีการตรวจนั้นเขาใช้ตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ALFF ครับ ลองดูภาพที่ขึ้นโชว์ให้ดูเลยนะครับว่า ALFF นั้นเนี่ยแสดงภาพ ตำแหน่งของตรงที่มีการตรวจสอบว่าผิดปกติเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มคนปกตินะครับเขาใช้คนไข้ถึง 32 คนครับ เปรียบเทียบกับคนปกติ 32 คนเช่นเดียวกันครับ พบว่าตำแหน่งที่ ALFF ทำงานมากขึ้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือตำแหน่งทาลามัสครับ เป็นตำแหน่งของสมองที่อยู่ค่อนข้างลึกครับนะเรื่องของ cognitive คือเรื่องของสติของเราเนี่ย โดยตรงเลย ตำแหน่งที่ 2 นี่เป็นตำแหน่ง parahippocampus ลึกลงไปอีกครับข้างในลึกๆเลยครับ ตรงนี้ทำงานมากเกินไปในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ทำงานลดน้อยลงนั้นเนี่ยแสดงเป็นกรอบสีแดงที่มีอยู่ข้างในนั้นเป็นสีน้ำเงินนะครับนะก็จะเห็นได้ว่ามีส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยสองตำแหน่งเช่นเดียวกันครับ ซึ่งก็คือตำแหน่ง precuneus และตำแหน่งของ middle temporal gyrus นะครับอย่างที่เห็นในภาพครับนะทั้งหมดเหล่านี้อธิบายเรื่องของความผิดปกติในเชิงของการที่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันในเชิงของอารมณ์ และก็ความสติปัญญาด้วยครับ ส่วนการศึกษาอีกแบบหนึ่งใน Functional MRI นะครับก็คือการศึกษาว่ามีการเชื่อมโยงกันระหว่างตำแหน่งต่างๆ ในสมองเนี่ยตรงไหนบ้างที่เกิดความบกพร่อง เราพบครับเมื่อเปรียบเทียบกับในคนปกตินะครับตัวที่บอกว่า functional connectivity มีปัญหาหรือเปล่านั้นกลับพบว่าส่วนที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่าง mid insula กับตัว parietal ครับก็คือสมองด้านข้างตามรูปที่เห็นนี่นะครับ เราจะเห็นกราฟที่เป็นคนปกติสูงเลยครับ สีม่วงน้ำเงินนะครับ ส่วนกราฟที่เป็นตัว ไม่ปกติก็คือกราฟของโรคซึมเศร้านั้นลดต่ำลงอย่างชัดเจนเลยครับนะก็คือว่ามีการเชื่อมโยงการทำงานตรงนี้ลดต่ำลง ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเลยครับ ส่วนการศึกษาที่เพิ่มเติมขึ้นในปี 2024 เรื่องของการนำเอา ตัวคลื่นสมองเข้ามาศึกษาดูในกลุ่มคนไข้ MDD หรือโรคซึมเศร้านั้นเนี่ยพบเลยครับว่ามีความผิดปกติของคลื่นสมองชัดเจนมากๆเลยครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าภาพที่แสดงนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงคลื่นสมองในช่วงคลื่นต่างๆ กันของคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้า และคนปกติครับนะมาเปรียบเทียบกันแล้วยังมีการลบด้วยนะครับว่าตัวลบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เราจะเห็นว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนนั้นเนี่ยแสดงออกเป็นคลื่นสีน้ำเงินเยอะๆ กับการแสดงออกที่เป็นคลื่นสีแดงเยอะๆ แดงแปลว่ามากไป น้ำเงินแปลว่าน้อยไป อยู่ในช่วงคลื่นเบต้า2กับเบต้า3ครับนะก็แสดงให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงการทำงานในเชิงของการตรวจวัดด้วยคลื่นสมองในคนไข้ที่เป็น โรคซึมเศร้าจริงๆครับดังนั้นเรามีข้อสรุปชัดเจนครับว่าโรคซึมเศร้านั้นมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานในสมองจริงๆครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่สภาพจิตใจเฉยๆครับ